สำหรับในด้านของสมาคมประกันวินาศภัยไทยนะครับ และภาคธุรกิจประกันวินาศภัยไทยนะครับ เราเองได้มีการตั้งทีมงานขึ้นมาทั้งในส่วนของสมาคมประกันวินาศภัยไทยเอง และในส่วนของแต่ละบริษัทประกันภัยนะครับ ซึ่งเราได้ขอร้องให้กับทุกบริษัทประกันภัยนะครับ รวมไปถึงเรื่องบริษัทที่อาจจะไม่ได้มีการรับประกันภัยในโครงการนี้นะครับ เราขอความร่วมมือกันทั้งสมาคมว่าทุกบริษัทประกันภัยจะร่วมกันทำหน้าที่ในการรับเรื่องราว แล้วก็ประสานงานในเรื่องของ การที่จะ ได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับ ในมิติของสมาคมประกันวินาศภัยนะครับ ผมขออนุญาตพูดถึงภาพรวมก่อนนะครับว่า แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะครับ ทุกท่านทราบดีกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ขออนุญาตเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมานะครับ แล้วก็ขนาดลึกอยู่ที่ ขนาดความรุนแรงอยู่ที่ 8.2 นะครับ ลึก 10 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มี after shock ตามมานะครับ ตามสถิติแล้วก็ตาม record ที่มีอยู่นะครับ ถึงกว่า 100 ครั้งนะครับทำให้ประชาชนในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยได้รับผลกระทบในวงกว้างนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองใหญ่ ๆนะครับ ได้รับผลกระทบกันอย่างรุนแรง แล้วก็เป็นที่ตระหนก นะครับ ตกใจกันเป็นอย่างมากนะครับ และก็มีความเสียหายเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาคารสูงนะครับ แล้วก็มีภาพข่าวที่แพร่ออกไปอย่างกว้างขวางนะครับทำให้ ประชาชนนั้นมีความ ตระหนกดูว่าแล้วทรัพย์สินของตนเองนั้นที่ได้รับการทำประกันภัยอยู่นั้นได้รับความคุ้มครองอย่างไรหรือไม่นะครับ ผมอยากจะเรียนกับทุกท่านว่า ในเรื่องของการประกันนะครับ ถ้าเราบอกว่าแบ่งเป็นประเภทของกรมธรรม์ประกันภัยต่างๆนะครับ เพื่อให้เกิดภาพความเข้าใจโดยทั่วไปนะครับ ผมขออนุญาตเรียนเสนอต่อท่านสื่อมวลชนตรงนี้นะครับว่าสำหรับกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยที่อยู่อาศัยนะครับ โดยทั่วไปแล้วกรมธรรม์กลุ่มนี้นะครับคปภ.ได้กำหนดเป็นความคุ้มครองมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ว่าสำหรับภัยพิบัติที่เป็นมหันตภัยนะครับ ซึ่งหมายรวมไปถึงในเรื่องของภัยจากแผ่นดินไหวด้วยนะครับ จะมีความคุ้มครองที่รวมอยู่ในกรมธรรม์ประกันภัยอัคคีภัยมาตรฐานอยู่นะครับ คือได้รับความคุ้มครองไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ประชาชนสามารถจะซื้อความคุ้มครองเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูกันแต่ละกรมธรรม์ประกันภัย แต่มาตรฐานแล้วนะครับ จะมีเรื่องนี้อยู่ 20,000 บาทนะครับ ซึ่งภัยมาตรฐานที่รวมอยู่ในนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของลมพายุน้ำท่วมแผ่นดินไหวและภัยลูกเห็บนะครับ อันนี้ก็รวมกันในความคุ้มครองที่ 20,000 บาทนะครับสำหรับกรณีเดียวก็จะเป็นในเรื่องของ ภัยแผ่นดินไหวนะครับ ในจำนวนกรมธรรม์ประกันภัยทั้งสิ้นนะครับสำหรับประเทศไทยเรานะครับ เรามีกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยนะครับ อยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทั้งหมด 2.2 ล้านฉบับโดยประมาณนะครับ แล้วก็จังหวัดอื่นๆอยู่ประมาณสัก 3.1 ล้านฉบับนะครับ รวมเป็นกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยทั้งประเทศนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5.4 ล้านฉบับนะครับ ผมอยากจะเรียนกับท่านเจ้าของ อาคารบ้านอยู่อาศัยนะครับว่า ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับว่ากรมธรรม์ประกันภัยของท่านนั้นให้ความคุ้มครองในเรื่องนี้อยู่แล้ว และบริษัทประกันภัยที่รับประกันภัยทรัพย์สินของท่านทุกบริษัทประกันภัยนะครับ ก็มีความพร้อมที่จะดำเนินการในการชดใช้ค่าสินไหมนะครับ ในขณะนี้สมาคมประกันวินาศภัยได้มีการตั้งทีมงานร่วมกันนะครับ แล้วจะกำหนดแนวทางร่วมกันว่าจะมีมาตรการอย่างไรนะครับ ที่จะให้ประชาชนสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับ และก็ไม่ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานนะครับ เราก็จะมีการนำแนวทางหรือแนวความคิดที่เราเคยนำมาใช้ในช่วงที่เราเกิดมหันตภัยน้ำท่วมใหญ่นะครับ ก็จะมีการกำหนดมาตรการต่างๆ ที่เป็นแนวทางที่เป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็กำหนดในเรื่องของอัตราค่าชดใช้ค่าสินไหมทดแทนหรือค่าซ่อมในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผนังพื้น นะครับฝ้าเพดานเอาไว้เป็นมาตรฐาน ถ้าประชาชนพอใจกับราคามาตรฐานนั้นนะครับ ก็สามารถจะรับค่าสินไหมได้โดยทันที แต่ถ้าสมมุติว่าเห็นว่าทรัพย์สินของตนเองมูลค่าซ่อมมากกว่าราคามาตรฐานนั้น ก็สามารถที่จะเรียกหรือบอกให้บริษัทประกันภัยเข้าไปสำรวจความเสียหายได้แล้วแต่กรณีไปนะครับ ในเรื่องของการทำประกันภัยอีกประเภทหนึ่งก็คือการประกันภัยสำหรับอาคารชุดนะครับ ซึ่งในกรุงเทพมหานครและหัวเมืองใหญ่ๆนั้น มีอาคารชุดอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ โดยปกติแล้วนะครับกรมธรรม์ประกันภัยความเสี่ยงทรัพย์สินนะครับ ความเสี่ยงภัยทรัพย์สิน หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของ IAR หรือ Industrial All Risk นะครับ ก็จะให้ความคุ้มครองต่อความเสียหายของตัวอาคารส่วนกลางนะครับ เช่นโครงสร้างอาคาร ลิฟต์ บันไดส่วนกลางสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และทรัพย์สินอื่นๆที่เป็นของส่วนกลางนะครับ และถ้ามีการทำประกันภัยประเภท IAR นั้นนะครับ กรมธรรม์นั้นคุ้มครองถึงความเสียหายจากภัยแผ่นดินไหวอยู่แล้วนะครับ แต่บางกรมธรรม์อาจจะมี sub-limit อยู่บ้างนะครับ ก็คงต้องไปดูกันแล้วแต่ประเภทแล้วแต่กรมธรรม์แต่ละกรมธรรม์นะครับ แต่มาตรฐานแล้วได้รับความคุ้มครองในเรื่องของ แผ่นดินไหวอยู่แล้วนะครับสำหรับทรัพย์สินของเจ้าของอาคารชุดเองนะครับ ผมเรียนย้ำอีกทีนะครับว่าการทำประกันภัยตัวอาคารชุดนะครับ โดยปกติแล้วจะไม่รวมถึงทรัพย์สินของผู้อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งผู้อยู่อาศัยนั้นอาจจะต้องมีการทำประกันภัยเพิ่มเติมในเรื่องของการคุ้มครองความเสียหายต่อทรัพย์สินภายในห้องชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องตกแต่ง หรือทรัพย์สินอื่นๆที่อยู่ภายในห้องชุดนั้นนะครับ ถ้ามีการทำประกันภัย อยู่แล้วนะครับ ก็กรมธรรม์มาตรฐานก็มีความคุ้มครองในเรื่องของแผ่นดินไหวอยู่แล้วนะครับ โดยจำกัดความรับผิดเอาไว้ที่ 20,000 บาทนะครับ ต่อช่วงอายุของความคุ้มครอง ซึ่งปกติแล้วก็จะเป็น 1 ปีนะครับ แล้วก็กรมธรรม์ประกันภัยอาคารชุดโดยทั่วไปนะครับก็จะมีการขยายความคุ้มครองถึงเรื่องของภัยจากน้ำนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ในภาพข่าวนะครับถ้าเราดูวิดีโอตอนนี้นะครับจะเห็นว่าอาคารชุดหลายแห่งนะครับ เรื่องของท่อทางน้ำต่างๆนะครับได้มีการแตกแล้วก็มีน้ำหลุดมีน้ำรั่วออกมานะครับทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินหรือแม้กระทั่งทางเดินหรือฝ้าอาคารนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นภัยจากน้ำนะครับซึ่งก็ได้รับความคุ้มครองถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่สืบต่อเนื่องมาจากในเรื่องของแผ่นดินไหวก็ตามนะครับ สำหรับกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยนะครับสำหรับสถานประกอบการร้านค้าต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะ โดยปกติแล้วกรมธรรม์ประกันภัยเหล่านี้ก็มีความคุ้มครองในเรื่องของแผ่นดินไหวอยู่ในส่วนหนึ่งนะครับและยังสามารถจะขยายหรือซื้อความคุ้มครองเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ขออนุญาตเรียนเน้นย้ำอีกทีนะครับว่า เจ้าของอาคารหรือผู้ประกอบการนะครับก็คงจะต้องไปตรวจสอบกรมธรรม์ของตนเองดูว่าได้มีการขยายความคุ้มครองหรือเพิ่มความคุ้มครองจากมาตรฐานทั่วไปหรือไม่นะครับซึ่งในจำนวนนี้นะครับจำนวนกรมธรรม์ประกันภัยนะครับในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับก็มีอยู่ 450,000 กว่าฉบับนะครับแล้วก็ในภูมิภาคต่างๆนะครับมีประมาณ 661,000 ฉบับนะครับรวมทั้งประเทศนะครับก็จะมีกรมธรรม์ประเภทนี้อยู่ที่ 1,100,000 ฉบับนะครับอันนี้ก็เป็นกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยสำหรับสถานประกอบการหรือร้านค้าต่างๆนะครับก็เรียนให้เจ้าของผู้ประกอบการนะครับสบายใจได้นะครับถ้าท่านมีการค้ำประกันภัยอยู่นะครับธุรกิจประกันวินาศภัยก็พร้อมที่จะเข้าไปดูแลแล้วก็ชดใช้ความสูญเสียหรือความเสียหายให้กับท่านตามสัญญาประกันภัยนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกบริษัทประกันภัยนะครับมีความมั่นคงและได้มีการจัดทำในเรื่องของระบบบริหารความเสี่ยงของตนเองเอาไว้โดยการมีการจัดทำประกันภัยต่อนะครับไว้อย่างครบถ้วนนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ในเรื่องของการประกันภัยความเสี่ยงภัยของทรัพย์สินหรือ Industrial All Risk นะครับสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าทั่วไปสำนักงานโรงแรมโรงเรียนโรงงานอุตสาหกรรมหรือสถานประกอบการต่างๆนะครับ ก็จะมีความคุ้มครองความเสียหายของสิ่งปลูกสร้างและทรัพย์สินภายใน สิ่งปลูกสร้างนะครับที่เอาประกันภัยจากอุบัติเหตุใดๆนะครับแล้วก็โดยทั่วไปแล้วนะครับกรมธรรม์ประเภทนี้ก็ไม่ได้ยกเว้นเรื่องของภัย แผ่นดินไหวไว้คำว่าไม่ได้ยกเว้นไว้ก็หมายความว่าได้รับความคุ้มครองนะครับผมขออนุญาตเรียนท่านสื่อมวลชนแล้วก็ ประชาชนที่รับฟังอยู่นะครับกรมธรรม์ประกันภัยมีอยู่2กลุ่มหลักๆกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นการระบุภัยเช่นกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยจะระบุว่าคุ้มครองอะไรบ้างถ้าเราต้องการความคุ้มครองเพิ่มเติมเราก็จะไปซื้อเพิ่มเติมเช่นไฟแผ่นดินไหวหรือว่าภัยอะไรต่างๆนะครับนั่นคือเป็นการซื้อเพิ่มเติมได้กับอีกอันหนึ่งก็คือ All Risk นะครับอันนี้ให้ความคุ้มครองภัยทุกอย่างชื่อบอกอยู่แล้วว่า All Risk นะครับแต่จะมีกำหนดข้อยกเว้นความคุ้มครองเอาไว้นะครับเราต้องไปดูที่ข้อยกเว้นนะครับเรื่องนี้นะครับถ้าเป็น Industrial All Risk นะครับก็ไม่ได้ยกเว้นในเรื่องของภัยเรื่องของแผ่นดินไหวไว้นะครับแต่อาจจะมีการกำหนด sub limit หรือจำกัดความรับผิดเอาไว้นะครับก็ต้องไปดูว่าแต่ละสัญญาประกันภัยนั้นมีการกำหนด ความรับผิดที่จำกัดเอาไว้อย่างไรนะครับ หลายๆธุรกิจนะครับมีการทำประกันภัยประเภทธุรกิจหยุดชะงักอยู่ด้วยนะครับซึ่งความคุ้มครองความเสียหายจากการประกันภัยธุรกิจหยุดชะงักนั้นนะครับจะให้ความคุ้มครองถึงความสูญเสียในทางการค้าหรือว่าเป็นรายได้ของผู้ประกันภัยซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่ตกลงกันตั้งแต่แรกนะครับรวมไปถึงในเรื่องของกำไรสุทธิและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานหรือที่เราเรียกว่า fixed cost นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างพนักงานค่าเช่าสำนักงานค่าเช่าโรงงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่ง จะทริกเกอร์กรมธรรม์หรือความคุ้มครองของการประกันภัยธุรกิจหยุดชะงักได้นะครับจะต้องเป็นความเสียหายนะครับที่เป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่สิ่งปลูกสร้างใดๆนั้นหรือทรัพย์สินใดๆนั้นที่ผู้ประกันภัยใช้เพื่อประกอบธุรกิจนะครับได้รับความเสียหายจากภัยหลักซะก่อนนะครับซึ่งในกรณีนี้ภัยหลักในกรณีนี้ก็คือในเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับและ ภัยหลักนั้นนะครับได้รับความคุ้มครองภายใต้สัญญากรมธรรม์ประกันภัยอัคคีภัยหรือกรมธรรม์ประกันภัยความเสี่ยงภัยทรัพย์สินนะครับ ก่อนนะครับคือจะต้องมี กรมธรรม์หลักจะต้องให้ความคุ้มครอง แล้วกรมธรรม์ประกันธุรกิจอยู่ครับถึงจะให้ความคุ้มครองต่อเนื่องไปนะครับอันนี้ก็ ท่านสามารถจะหารือนะครับกับบริษัทประกันภัยที่ท่านได้มีการทำประกันภัยไว้นะครับหรือหารือมาที่สมาคมประกันวินาศภัยหรือแม้กระทั่งคปภ.ก็ได้นะครับ สำหรับในเรื่องของกรมธรรม์ประกันภัยการปฏิบัติงานตามสัญญาการก่อสร้างนะครับหรือว่า กรมธรรม์ลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นกรมธรรม์ที่เรียกว่ากำลังเป็นประเด็นและก็เป็นที่สนใจอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อาคารสำนักงาน ที่เป็นที่สนใจในทุกวันนี้นะครับขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับสำหรับผู้ว่าจ้างหรือผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับซึ่งให้ความอันนี้เป็นกรมธรรม์สำหรับผู้ว่าจ้างหรือผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับซึ่งเป็นกรมธรรม์ที่ให้ความคุ้มครองต่องานก่อสร้างงานปรับปรุงสถานที่งานตกแต่งหรืองานติดตั้งเครื่องจักรนะครับที่รับความเสียหายจากอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์อันไม่คาดหมายนะครับซึ่งในกรณีนี้ก็คือในเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับด้วยสาเหตุอื่นๆที่ไม่ได้ระบุไว้ในข้อยกเว้นนะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วกรมธรรม์ประเภทนี้จะแบ่งความคุ้มครองออกเป็น3ส่วนหลักๆนะครับส่วนที่1ก็คือให้ความคุ้มครองต่องานก่อสร้างและงานวิศวกรรมโยธาโดยตรงนะครับซึ่งก็จะมีการระบุกันเอาไว้ว่างานก่อสร้างหรืองานวิศวกรรมโยธานั้นเนี่ยจะมีมูลค่าโดยภาพรวมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การกำหนดทุนประกันภัยนั้นน่ะส่วนใหญ่จะกำหนดเป็นทุนประกันภัยทั้งโครงการ นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับทั้งโครงการนะครับแล้วก็ความคุ้มครองณขณะที่เกิดเหตุนั้นนะครับมันอยู่ที่ว่าได้มีการก่อสร้างคืบหน้าไปถึงจุดไหนแล้วนะครับจะมีการประเมินว่ามีการก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยครับก็จะเป็นไปตามสัญญาที่มีการจ่ายเงินค่างวดการก่อสร้างเพราะทุกๆครั้งที่จะมีการจ่ายค่างวดการก่อสร้างนั้นเนี่ยก็จะมีการระบุกันไว้ว่าเมื่อมีการก่อสร้างถึงจุดนี้จุดนี้แล้วนะครับเจ้าของโครงการจะต้องมีการจ่าย ค่างวดการก่อสร้างหรือค่าก่อสร้างเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ตรงนั้นก็จะเป็นตัวที่มานำมาประกอบว่าการก่อสร้างนั้นพัฒนาไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแล้วอย่างไรและมูลค่าของโครงการณขณะที่เกิดเหตุเป็นอย่างไรนะครับอันที่2ก็จะเป็นในเรื่องของการติดตั้งเครื่องจักรที่ใช้ในการก่อสร้างนั้นๆนะครับเพราะว่าในการก่อสร้างทั้งหมดนั้นนะครับก็จะมีการเคลื่อนย้ายเครื่องจักรนะครับมาช่วยในการติดตั้งหรือในการก่อสร้างนะครับมูลค่าของเครื่องจักรเหล่านั้นก็จะเป็นความคุ้มครองในส่วนที่2นะครับและในส่วนที่3นั้นก็จะเป็นในเรื่องของความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็น individual หรือเป็น public ก็ตามแต่นะครับอันนั้นก็จะเป็นความรับผิดชอบ3กลุ่มหลักๆที่อยู่ในกรมธรรม์ประกันภัยการก่อสร้างหรือ CAR นะครับก็ Construction All Risk นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับกรมธรรม์ประกันภัยการก่อสร้างนั้นก็ให้ความคุ้มครองถึงแผ่นดินไหวด้วยนะครับเช่นเดียวกันนะครับอาจจะมี sub limit หรือไม่มี sub limit ก็แล้วแต่สัญญาประกันภัยที่เกี่ยวข้องนะครับ สำหรับในเรื่องของกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์นะครับซึ่งกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์นะครับถ้าเป็นการประกันภัยรถยนต์ประเภท1นะครับหรือการประกันภัยรถยนต์ประเภท2หรือประเภท3และรวมถึงหมายถึงประเภท5นะครับประเภท5ก็คือ2บวกหรือ3บวกนะครับ จริงๆแล้วประเภท1นะครับได้รับความคุ้มครองในเรื่องของภัยจากแผ่นดินไหวแน่นอน 100% นะครับสำหรับประเภท2หรือประเภท3รวมไปถึงประเภท5ที่ว่านั้นนะครับ ก็สามารถจะซื้อขยายความคุ้มครองในเรื่องของภัยแผ่นดินไหวได้นะครับจริงๆแล้วในสัญญาประกันภัยก็จะแยกซื้อได้นะครับบางบริษัทก็ผนวกไปเลยบางบริษัทก็ให้ผู้ประกันภัยเลือกที่จะซื้ออันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะครับก็คงต้องตรวจสอบสัญญาประกันภัยของตนเองนะครับ ในมิติของกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับของสมาคมประกันชีวิตไทยนะครับความคุ้มครองต่อความเสียหายของร่างกายรวมถึงชีวิตที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุซึ่งในที่นี้หมายรวมไปถึงในเรื่องของอุบัติเหตุจากแผ่นดินไหวด้วยนะครับก็จะได้รับความคุ้มครองตามสัญญาอยู่เพราะฉะนั้นประชาชนนะครับที่มีกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนั้นนะครับแล้วถ้าได้รับการบาดเจ็บนะครับขณะที่ท่านอาจจะ ตระหนกหรือตกใจวิ่งหนีลงมาจากตึกแล้วได้รับอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วนะครับท่านสามารถจะใช้สิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากกรมธรรม์ประกันภัยประกันอุบัติเหตุของท่านได้นะครับ และสุดท้ายนะครับผมขอเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนว่าสมาคมประกันวินาศภัยไทยและภาคธุรกิจประกันวินาศภัยไทยนะครับพร้อมที่จะดูแลผู้ประกันภัยนะครับในกรณีนี้นะครับเราได้มีการตั้งศูนย์นะครับประสานงานความช่วยเหลือประชาชนนะครับโดยศูนย์นี้นะครับทำหน้าที่นะครับเป็นทั้งศูนย์รับแจ้งอุบัติเหตุนะครับศูนย์ประสานธุรกิจประกันวินาศภัยนะครับรวมถึงเป็นศูนย์ที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุหรือเคลมต่างๆในกรณีนี้นะครับแล้วก็เรายัง มีการประสานงานกับบริษัทสำรวจภัยนะครับให้มีการระดมเจ้าหน้าที่สำรวจภัยรวมไปถึงสถาปนิกนะครับเพื่อที่จะเตรียมพร้อมกับการให้บริการกับประชาชนนะครับสมาคม ได้มีการจัดทำแนวทางในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะครับในนามของสมาคมประกันวินาศภัยซึ่งจะมีการเผยแพร่ทั้งในเว็บไซต์ของสมาคมประกันวินาศภัยและในสื่อดิจิทัลต่างๆนะครับเพื่อให้ประชาชนได้เกิดความเข้าใจว่าถ้าจะใช้สิทธิ์ในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเป็นอย่างไรนะครับแต่ขออนุญาตเรียนท่านผู้ประกอบการหรือประชาชนนะครับว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นอันตรายนะครับและมีความจำเป็นที่จะต้องมีการแก้ไขป้องกันอย่างเร่งด่วนหรือมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเรียกว่าบรรเทาความสูญเสียหรือความเสียหายนะครับที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า mitigate further loss ทั้งหลายเหล่านี้นะครับสามารถจะดำเนินการได้เลยทันทีนะครับไม่ต้องรอให้บริษัทประกันภัยไปยืนยันก่อนนะครับอันนี้ผมเรียนถึงในเรื่องของอะไรที่มันเป็นอันตรายแล้วอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อเนื่องขึ้นไปได้นะครับสามารถจะดำเนินการแก้ไขแล้วก็ทำให้มันอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้ประชาชนหรือผู้ดำเนินการนั้นนะครับมีการถ่ายภาพนะครับบันทึกการดำเนินการเอาไว้นะครับระหว่างตอนนั้นนะครับ แล้วก็ เสริมจากที่ท่านเลขาธิการว่านะครับเราก็ได้มีการขยายการดำเนินการของเราไปยังในภูมิภาคในจังหวัดต่างๆที่มีความเสี่ยงในเรื่องนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องที่สมาคมประกันวินาศภัยจะมีการติดตามแล้วก็มอนิเตอร์เรื่องเหล่านี้ตลอดกาลนะครับแล้วก็เรามีสายด่วนของบริษัทประกันภัยนะครับ เพื่อความสบายใจอุ่นใจสำหรับทุกๆท่านนะครับ ดังปรากฏดังภาพที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ สำหรับสายด่วนของสมาคมประกันวินาศภัยก่อนนะครับขออนุญาตเรียนย้ำอีกทีนะครับ สายด่วนของสมาคมประกันวินาศภัยนะครับ 02 108 8399 นะครับเราเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเรามีการระดมทีมงานเข้ามารอรับสายท่านนะครับถ้าท่านมีการทำประกันภัยไว้นะครับจำไม่ได้ว่าเบอร์สายด่วนของบริษัทประกันภัยของท่านเป็นอย่างไรนะครับโทรมาที่สมาคมประกันวินาศภัยได้นะครับแล้วเรายังมีช่องทางติดต่อทาง Facebook นะครับ Inbox ของ Facebook ก็พิมพ์เข้าไปที่สมาคมประกันวินาศภัยไทยนะครับสามารถที่จะ แจ้ง อุบัติเหตุแจ้งความเสียหายหรือขอให้บริษัท ขอให้สมาคมประกันวินาศภัยไทยประสานงานไปยังบริษัทประกันภัยต่างๆนะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากท่านได้นะครับ และสมาคมได้มีการรวบรวมนะครับสายด่วนของบริษัทประกันภัยต่างๆนะครับเพื่อให้ผู้ประกันภัยนะครับแล้วก็ประชาชนนะครับได้มั่นใจได้ว่าสามารถจะติดต่อบริษัทประกันภัยต่างๆได้นะครับซึ่งตามที่ปรากฏอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับก็จะ ไปปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ของสมาคมประกันวินาศภัยไทยด้วยนะครับแล้วเราก็จะพยายามเผยแพร่ข้อความนี้นะครับไปยังสื่อดิจิทัลหรือสื่อต่างๆที่มีอยู่ทั่วไปนะครับเพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะติดต่อกับบริษัทประกันภัยที่ตนเองได้มีการทำประกันภัยไว้นะครับ